สวัสดีครับ ผมพิทักษ์สุภานันทการ กรรมการผู้จัดการบริษัททูบน็อตประเทศไทย นะครับ พบกันอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ผมคิดว่ามีความสำคัญ มีความจำเป็น มีความเร่งด่วน โดยเฉพาะในช่วงที่มันเป็นวิกฤต นะครับ หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการรับมือกับสภาวะวิกฤต แผนบริหารบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ มันมีปัจจัยเยอะนะครับที่ทำให้ธุรกิจมันต่อเนื่องไม่ได้ ที่ประเด็นที่เราคุยกันก็คือต้องเข้าใจกันนะครับว่า ธุรกิจ ถ้ามันอยู่ปกติเนี่ยเราจะไม่คุยว่ามันไม่ต่อเนื่อง แต่สิ่งที่มันมากระทบทำให้ กระบวนการทางธุรกิจทั้งการผลิต และการบริการเนี่ยมันเดินต่อไม่ได้พอมันเดินต่อไม่ได้เนี่ยเราเรียกมันว่า ธุรกิจมันไม่ต่อเนื่องหรือหยุดชะงัก การหยุดชะงักเนี่ยมันมีเหตุผลของมันเป็นสิบ สิบเรื่อง นะครับในปัจจุบันเนี่ยเข้าใจได้ง่ายแล้วเห็นด้วยได้ก็คือว่า ธุรกิจหยุดชะงักจากวิกฤตการณ์โควิด โควิดเป็นวิชาการนะครับไม่ใช่เคราะห์กรรม มันวิชาการที่เป็นวิชาการด้านสุขภาพอะไรก็ตามที่มาเจอกันมาคุยกันมาพบปะกันมันติดต่อมันธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อแบบนี้มันหยุดชะงักแน่ ร้านอาหารสนามมวยหยุดชะงัก ถามว่าเราจะต้องเข้าใจกันก่อนว่า ถ้าเรารู้แน่ๆว่าจะเกิดโควิดระบาด เราก็จะดำเนินชีวิต หรือวางแผนอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่รู้เลยแล้วก็เราก็รับมือเชิงรับเนี่ยเหมือนอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว มันมีปัญหาแล้วจะทำอย่างไร เราจะมาคุยกันในรายละเอียดงานนี้เป็นวิชาการที่มีมิติ นะครับเป็นวิชาการที่มีมิติมีกระบวนการมีความสามารถ ความสามารถจากการรับมือเป็นความสามารถจากการเตรียมความพร้อมเพื่อจะเข้าใจ เข้าใจก่อนวางแผนก่อน ป้องกัน โลกนี้มีอยู่สองเรื่องเท่านั้นนะครับ คือการป้องกันกับการแก้ไข เมื่อลงทุนป้องกันน้อยก็ต้องลงทุนแก้ไขเยอะ ก็มีอย่างนี้ครับ ไม่ได้ซับซ้อน วิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า นะครับ มันมีเรื่องอย่างที่ผมเรียนนะฮะเป็นสิบเรื่องที่จะมีปัญหาเรื่องการไม่ต่อเนื่องทางธุรกิจเอาโควิด สิบเก้า ให้มันได้อารมณ์ร่วมชัดๆว่ามันมีปัญหาอะไรมันเกิดอะไร ไวรัสมันมองไม่เห็น อย่าเถียงนะครับว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่จริงมองไม่เห็นแต่มีเกิดขึ้นจริง กระทบอะไรครับ กระทบธุรกิจเดินไม่ได้ บางธุรกิจมีโอกาส จากการคนอื่นกระทบไวรัสบางธุรกิจ ไปไม่รอดโดยสิ้นเชิง ผมมีเพื่อนที่ทำธุรกิจทางด้านขนส่ง จากเดิมมีรถทัวร์อยู่ห้าสิบคัน พอกระทบหยุดชะงัก รายได้ศูนย์บาท ถามว่ามีใคร คิดมาก่อนล่วงหน้าว่าจะเกิดอย่างนี้คิดไม่ถึงคาดไม่ได้อันนี้แหละครับ วิธีเดียวคือเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่เรายังไม่รู้ วางแผนสำหรับสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจอันนี้เป็นความเหนือชั้นคุยแบบให้ดูดีคือวางแผนกับสิ่งที่ไม่แน่นอน มันการสิ่งที่จะทำให้ธุรกิจหยุดชะงัก มันมีอยู่สองเรื่องใหญ่ๆนะครับคือภัยคุกคาม กับภัยพิบัติ วิกฤตการณ์โควิดเราถือว่าเป็นภัยพิบัติ ด้านสุขภาพ ทั่วโลกเป็นสากล ภัยพิบัติมันมีด้วยความหลากหลายนะครับธรรมชาติก็มีความหายนะ นะสิ่งแวดล้อม นะครับละเมิดผลิตภัณฑ์ พลังเศรษฐกิจทางการตลาดนะฮะมันก็เป็นผลกระทบกับธุรกิจมากน้อยอยู่ที่เราจะไปอยู่ตรงไหนของเรื่อง ไอ้คำว่าเราไปอยู่ตรงไหนของเรื่องเนี่ยมันคือความเกี่ยวพันเกี่ยวโยงเกี่ยวข้อง นะครับแต่ถ้าเกี่ยวข้องมากตมเต็มเกี่ยวข้องน้อยก็เฉียดเฉียดไม่เกี่ยวข้องเลยก็ชิวๆก็มีอยู่แค่นี้ มันการกระทบการหยุดชะงักทางธุรกิจเนี่ยมันเกิดอะไรนะครับแน่ๆมันไปไม่ได้ เมื่อไปไม่ได้มันก็ดำเนินการไม่ได้ ง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะสูญเสียรายได้ ส่งของไม่ได้ส่งมอบไม่ได้จะเอาอะไรไปเก็บเงินครับ สูญเสียต่อความน่าเชื่อถือหลายเรื่อง มันเดินต่อพอส่งไม่ได้ลูกค้าไม่มั่นใจ กระทบต่อภาพลักษณ์ ธุรกิจที่เตรียมพร้อมน้อย อาจจะไม่ฟื้นเลย นะครับเราไม่เคยเราสร้างธุรกิจเนี่ย เรามักจะวางแผนเรื่องการพัฒนาธุรกิจเดินธุรกิจแต่เราไม่เคยคิดอีกขาหนึ่งก็คือถ้ามันไปไม่ได้มันเดินต่อไม่ได้มันหยุดชะงักแล้วเกิดอะไรขึ้นเตรียมเงินเท่าไหร่ครับถึงจะพอเตรียมระบบเท่าไหร่ถึงจะรับมืออยู่ เตรียมคนแบบไหนครับถึงจะเข้าใจกัน อันนี้แหละครับคือสิ่งที่ท้าทาย กระทบกับชื่อเสียง ชื่อเสียงในการส่งมอบบริการ บางเรื่องอาจจะบาดเจ็บบางเรื่องกระทบกับการรับผู้รับเหมา ส่งของไม่ได้ เครื่องจักรเครื่องมือมันทำงานไม่ได้ เอกสารเสียหายนะครับคอมพิวเตอร์อาจจะ ถูกแฮ็กเข้ามา ซ้ำๆก็กลายเป็นปัญหาที่เดินต่อไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องวางแผน เข้าใจเงื่อนไขให้มากที่สุดว่าเงื่อนไขที่มันเป็นความกระทบกับเราที่เราเดินไม่ได้ธุรกิจหยุดชะงักเนี่ยมันมีกี่เรื่องอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ หาเวลาอย่ายุ่งเกินไป จนไม่มีเวลาในการวางแผน เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าใจปัญหาการที่จะเข้าใจความเสี่ยงการที่จะเข้าใจเงื่อนไขเนี่ย ผมพูดให้เป็นวิชาการนะครับเพราะงานนี้เป็นวิชาการ ธุรกิจเดินต่อไม่ได้เป็นปัญหาเชิงวิชาการ เพราะฉะนั้น เราจำเป็นต้องเข้าใจว่าองค์กรของเรานะอยู่ตรงไหนของเรื่องยึดโยงกับเรื่องอื่นกับคนอื่น กับเงื่อนไขอื่น เราเรียกว่าเข้าใจองค์กรในเชิงบริบท บริบทง่ายๆเลยมีใครบ้าง ที่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ผู้ถือหุ้น พนักงานลูกจ้างผู้ส่งมอบ รัฐบาล หน่วยงานภาครัฐที่ดูแลทางกฎหมายหรือสังคมสาธารณะพวกนี้เกี่ยวข้องกับเราหมด นะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเข้าใจก่อนอันนี้คือสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่ท่านอยู่ นะครับ พอมันกระทบเนี่ยก็กระทบกับคนเหล่านี้อันนี้คือเราเรียกว่า ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นี้มาดูว่าเราจะรับมือกับมันอย่างไร การรับมือทางธุรกิจ เป็นเรื่องของการเข้าใจและประเมินและวิเคราะห์ นะครับเข้าใจเงื่อนไข โลกนี้มันเป็นเรื่องของเงื่อนไข ถ้าในภาคธุรกิจเงื่อนไขที่ว่ามันก็คือกระบวนการทางธุรกิจที่มีปัจจัยแวดล้อมทั้งปัจจัยภายในปัจจัยภายนอก นะครับเพราะฉะนั้น การประเมินความเสี่ยงการเข้าใจความเสี่ยงของธุรกิจที่จะกระทบ ความเสี่ยงมันคือโอกาสที่จะเกิด ไอโอกาสน้อยหรือศูนย์ไม่เกิดเลยเนี่ยไม่เป็นไรก็เป็นความรู้ที่เราจะเข้าใจ แต่ถ้ามีความเสี่ยงมากก็คือดีกรี ของการกระทบดีกรีของการเกิดตรงนี้ต้องเข้าใจ นะครับก็ต้องเข้าใจว่ามีที่มาของแหล่งวิกฤตเนี่ยกี่เรื่อง กี่ทางในธุรกิจของเรา แล้วก็บ่งชี้สภาวะวิกฤตว่าเกิดจากเงื่อนไขใดและก็เตรียมการอย่างไร จัดลำดับความสำคัญความรุนแรง และก็ผลของมัน ไอ้นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตไม่ใช่เรื่องยากแต่เป็นเรื่องที่ท่านในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจรู้น้อยกว่านี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมาดูเรื่องความเสี่ยง ความเสี่ยงเนี่ยมันเป็นคำใหญ่มันเป็นภาษาที่มีมิติ ทั้งวิชาการทั้ง เงื่อนไข ทั้งเชิงปัจจัย มันความเสี่ยงนะครับ ไม่มีรูปไม่มีรสมองไม่เห็นชิมไม่ได้ไม่อร่อย แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จะให้ผลจริง ความเสี่ยงเป็นผลของเงื่อนไขที่ไม่เข้าไปสู่บรรลุในสิ่งที่ต้องการ ก็คือความไม่แน่นอนนั่นเองนะครับแต่มันมีผลกระทบ นะกระทบกับอะไรกระทบกับธุรกิจเราในมิติของคนมิติของ รายได้ มิติของ อะไรทั้งหลายที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อสักครู่ นะครับความเสี่ยงคือโอกาสในการจะเกิด หน้าที่เราเนี่ยในเจ้าของธุรกิจเนี่ยต้องลดโอกาสที่มันจะเกิดธุรกิจให้ได้ เราเข้าใจปัญหาแสดงว่าอะไรครับเราเริ่มจะรู้ทางแก้โดยความหมาย ว่ามันเกิดจากอะไรเกิดที่ไหนก็ไปแก้แก้ให้ถูกโรคป้องกันให้ถูกอาการ มันโอกาสในการเกิดกับผลกระทบรุนแรง ผลกระทบจากความเสี่ยงเนี่ยเพื่อให้เข้าใจมันไม่มีหน่วยวัด แต่ให้เข้าใจดีกรีของผลก็มันคือมีกระทบอย่าง รุนแรงวิกฤตระดับวิกฤตคือหมดตัวปิดกิจการเลิก กับกระทบที่ค่อนข้างสำคัญกระทบหนัก แต่ไม่ถึงขั้นวิกฤตแบบเมื่อกี้ อันนี้ก็คืออะไรครับหมดเงินต้องกู้มาเพิ่ม นะครับต้องกู้มาเพิ่มเป็นหนี้สินนู่นนั่นนี่อันนี้คือกระทบทางธุรกิจ